พลังงานของคนที่อยากเข้ามาคลั่งรักคุณ พยายามติดต่อคุณตอนนี้ แอบส่องชีวิตของคุณอยู่ในช่วงเวลานี้ พลังงานนั้น เป็นคนใหม่หรือคนเก่านะคะ คุณจะรับเขาไหมอ้าว มาพร้อมกันนะคะ มีทั้งตัวจริงและก็ตัวสำรอง คุณมีกี่คนสารภาพมา <laughs> พี่ไพ่บอกว่าคุณต้องมีศีลธรรม บอกมาเดี๋ยวนี้ประมาณนี้ <laughs> ใครที่จะเข้ามาคลั่งรักคุณ เขาเป็นขึ้นมาทั้งสองคนน่ะทุกคน เป็นทั้งตัวจริงคุณแล้วก็เป็นทั้งคนบางคนนะคะ บางคนบางคู่อาจจะมีความรักที่เป็นลับๆอยู่ก็ได้ เราต้องพูด เราต้องพูดหลายๆกรณีเนาะ หรือว่าบางคนบางคู่ก็เป็นสามีภรรยาที่จบกันไปแล้ว แต่ว่ายังคิดถึงอยู่ประมาณนี้ก็ได้ด้วยค่ะ คือเคยเป็นตัวจริง แต่ว่าช่วงเวลานี้ก็เขาแอบมารักคุณ แอบมาหลงคุณก็ได้นะคะ อืม พี่หมอเห็นว่าเขาคนนี้แหละค่ะ ที่กำลังจะเข้ามาคลั่งรักคุณ อีกครั้งนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิบเหรียญเห็นไหม Wheel of Fortune คือมันจบลงไปแล้ว โชคชะตาของคุณในครั้งเก่า มันจบลงไปแล้ว กงล้อแห่งโชคชะตานี้กำลังจะหมุนคนเก่าๆ ความรักเก่าๆ กลับคืนมา เขาคนนี้เป็นคนที่คุณและเขาเคยทำบุญ หรือว่ามีกรรม มีบุญมีกรรมร่วมกันประมาณนี้ก็ได้ด้วยนะคะ เขาคนนี้แหละค่ะที่จะเข้ามาคลั่งรักคุณเร็วๆนี้นะ อาจจะมีสารอะไรบางอย่าง มาทำให้คุณรู้สึกตัว คือแอบมาส่องก็ได้ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีโซเชียลให้ส่องก็เขาอาจจะติดตามคุณกับญาติพี่น้องก็ได้ด้วยนะคะ คือถามเรื่องราวของคุณกับคนที่คุณกับเขารู้จัก บางคนอาจจะมีลูกด้วยกันแล้วก็ผ่านทางลูกก็ได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ครอบครัวใช่ไหม ตอนนี้พ่อของหนูแม่ของหนูเป็นไงบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ คือถามเรื่องราวของคุณกับคนที่คุณรู้จัก เขาคนนี้แหละค่ะที่จะแอบเข้ามาคลั่งรักคุณอีกครั้ง